วันที่นี่อันนี้คือกุ้งวังป่านะคะ วันอังคารที่ 24 กันยายน 2567 ค่ะ เวลา 6:51 น.นะคะ ดูที่กุ้งนะคะ เนื้อแหว่ง ส่วนที่มี อันนี้ก็เหลือแต่เนื้อนิดนึงก็แสดงว่าไม่ได้ลอกคราบนะคะ โดนกิน บายันอยู่ในกระชังเดียวกับ กุ้งตัวนี้นะคะ โดนรุมแทะจนเสียชีวิตนะคะ แสดงว่าบายันจะโหดกว่าคางดำ
นี่ครับกุ้งกุลาดำ ยังเป็นๆอยู่ครับ เปิด ตี 3กู้6 โมงนะครับ3 ชั่วโมง ก็ผลเป็นที่น่าพอใจ นี่ได้กุ้งป่า กุ้งขาวซีดเล็กน้อยส่วนใหญ่ก็เปิดเอากุ้งป่าออกน่าจะได้ เกือบกิโล เปิด3 แผ่นใช่ไหม